โค
จนถึงวันนี้การเดินทางของพฤนั้นครบหนึ่งเดือนกับอีกสิบวันเต็มแล้วนะครับพฤก็กำลังจะมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับพอมาถึงช่วงปลายๆพฤไม่ได้เดินคนเดียวแล้วนะครับแต่ว่ายังมีเพื่อนชาวปกาเกอะญอคนอื่นๆนั้นมาร่วมสมทบด้วย ตลอดสองข้างทางนอกจากพฤจะทำความเข้าใจกับผู้คนบนรายทางแล้วนะครับแต่เมื่อผ่านไปถึงชุมชนที่กำลังต่อสู้เพื่อความเข้มแข็งของชุมชนอย่างเช่นชุมชนสามชุกนะครับเพื่อปกป้องตลอดร้อยปีของตนเองนั้นพฤก็ยังเข้าไปร่วมกิจกรรมในชุมชนด้วยนะครับ
ก็ขอคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเราเคารพนับถือ ได้คุ้มครองให้คณะของธรรมชาติยาตราได้เดินทางถึงกรุงเทพโดยสวัสดิภาพค่ะเพราะเราจะส่งใจไปตลอดทางที่ท่านเดินทางค่ะ
และจากนี้ไปก็คงจะเหลือระยะเวลาอีกไม่นานนักเหลือระยะทางไม่มากนักนะครับที่พฤกำลังเดินทางเข้าสู่เมืองใหญ่ที่ปลายน้ำนั่นก็คือกรุงเทพมหานครอันเป็นจุดมุ่งหมายสำคัญนะครับถึงที่นั่นไม่มีใครรู้นะครับว่าที่เมืองใหญ่ปลายน้ำนั้นยังมีพื้นที่ในหัวใจเผื่อไว้สำหรับความเข้าใจให้กับคนเล็กๆอย่างพฤบ้างหรือเปล่านะครับ
กรุงเทพนี่สำคัญมากเลยนะครับ <chuckles> เพราะถ้ากรุงเทพเข้าใจนี่ ความหวังมี แล้วก็กฎหมายนี่ ออกได้แน่นอนแล้วก็ดียังไง แล้วก็อันนี้แหละครับ ฮัลโหลเดินรณรงค์เกี่ยวกับป่าชุมชนครับ ไม่ได้ ไม่ได้สักคน
อะไรนะ
ไม่ได้สักคนครับ ตอนแรกๆเขาเขาเราไม่ให้เขาเอาไปแล้วใจเราจะหายไปวับวับไงเวลาเขาไม่รับ ใจผมก็จะหายไปหรือว่า อะไรคล้ายๆกับว่า เสียอารมณ์อ่ะเนาะอารมณ์ไม่ดีหรือน้อยใจเสียใจอ่ะวับวับวับพอมาเจอเยอะเข้าเยอะเข้านี่ก็น่าหัวเราะ <laughs> น่าจะผมก็เลยกลบไปด้วยการหัวเราะ
เจอคนหัวเราะ
ผมไม่รู้จักคนที่นี่เท่าไหร่ครับ
เริ่มต้นเข้าเมืองแล้วเนี่ย บรรยากาศความเข้าอกเข้าใจหรือคนที่เราเข้าไปคุยด้วยมันต่างจากเส้นทางที่เราผ่านมาไหม
เขาคิดว่าผมนึกว่าผมผมขอตังค์
อ๋อ
มากกว่ามั้งผมต้องพูดว่าแจกฟรีแจกฟรีแต่ว่าแจกฟรีแล้วเขาไม่เอาก็มีเนาะ
ส่วนใหญ่ อืม อืม
อาจจะคิดว่าผมเป็นคนบ้า
อืม
แต่ว่าโดยรวมแล้วเขาไม่สนใจสังคมเขาสนใจแต่ว่า จะขายอะไรยังไงแล้วก็ ควรจะแวดล้อมไปด้วยการค้าขายเลยทำให้เขาต้องเป็นอย่างนั้น
เออ
อืม
แล้วส่วนส่วนใหญ่เขาแสดงออกยังไงบ้างถ้าเวลาเขาปฏิเสธหรือเขาไม่รับเนี่ย
เขาก็ใส่หน้าหรือไม่ก็เดินไปเฉยแบบ อย่างเงี้ย <laughs> ไม่รับก็ไม่ใช่อ่ะผมไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะแต่ว่าเขา
เออ อืม เย็นชาเหรอ
เออเย็นชาหรืออะไรสักอย่างอ่ะเขารับแล้วเขาก็ทิ้งไว้บนโต๊ะให้เสร็จๆไปอย่างเงี้ยผมก็มองเสียดายจังเลย
เออ เอ
<laughs> ใบโบชัวของผมก็ตกอยู่ที่บนโต๊ะแล้วก็เขาก็ไม่สนใจ
อ อืม
บางทีเขารับไปแล้วก็ปลิวอยู่ข้างทางผมก็เดินไปเก็บใหม่อย่างนี้
ครับ
ใจข้างหลัง อืมช่วยรับหน่อยนะ <laughs> ครับช่วยรับหน่อยครับรับฟรีครับ กฎหมายป่าชุมชนครับ แต่บางคนผมไล่ตื้อ
อืม
<laughs> นี่ครับเกี่ยวกับป่าชุมชนครับเขาก็เดินไปเฉยๆไม่รับรับหน่อยนะเนี่ยผมอุตส่าห์เดินมาจากเชียงใหม่มาถึงแล้วรับหน่อยรับหน่อย
เออ
โธ่ผมเดินมาเพื่อจะบอกอะไรให้กับบางอย่างเนี่ยจะไม่อ่านดูหน่อยเหรือเขาก็รับละเออยิ้มๆหน่อยก็ดีผมจะได้มีกำลังใจแล้วผมก็เดินไปอย่างเงี้ยเขาก็ยิ้มยิ้มขึ้นอย่างนี้ก็มีนะคือผมต้องตื้อให้จน
อืม เออ
ต้องวิ่งตามพูดว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ขอตังค์จริงๆแล้วมันเป็น อากาศนะอากาศที่คุณหายใจนะอากาศ
อืม
น้ำธรรมชาตินะธรรมชาติเกี่ยวกับคุณด้วยนะเพื่อจะช่วยอะไรได้อ่านดูอ่านดูอย่างเงี้ย
เออ แต่แต่พฤรู้สึกยังไงอย่างคนในเมืองเนี่ยดูเหมือนว่าเขาจะรู้สึกว่าสิ่งที่พฤกำลังทำความเข้าใจมันดูเป็นเรื่องไกลตัวดูไม่ใช่เรื่องที่เขาจะต้องรับรู้ด้วยเลย
ใช่ครับเขา
ใช่ไหม
ผมบอกว่าเกี่ยวกับป่าครับเกี่ยวกับป่าชุมชนครับเขาก็จะหารมารับแต่ว่า
อืม
เขาก็รับแล้วก็ไม่รับอย่างนั้นอ่ะคือ เขาไม่สนใจอ่ะ
ครับ และในที่สุดนะครับพฤก็เดินทางมาถึงกรุงเทพมหานครจุดหมายปลายทางตามที่ตั้งใจเอาไว้นะครับถึงแม้ว่าสิ่งที่พฤพบเจอที่เมืองใหญ่ที่ปลายน้ำแห่งนี้อาจจะไม่ใช่สิ่งที่หวัง และถูกตีค่าว่ามันคือความสำเร็จ แต่เมื่อความสำเร็จจากความพยายามของคนเล็กๆครั้งนี้ไม่ได้ถูกวัดกันอยู่ที่หลักกิโลเมตรหรือจำนวนผู้คนที่เข้าใจในสิ่งที่พฤพูด หากแต่วัดอยู่ที่พลังของหัวใจที่ยังคงยึดมั่นและศรัทธาในการต่อสู้ด้วยแนวทางแบบสันติวิธี อย่างก้าวเล็กๆของคนเล็กๆกับความพยายามในครั้งนี้คือสิ่งที่โลกจะต้องจารึกไว้นะครับ ท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่พฤพูดนั้นก็คงอาจจะไม่ได้หมายถึงความอยู่รอดของคนกับป่าหรือว่าการให้ได้มาซึ่งกฎหมายป่าชุมชนเท่านั้นแต่อาจจะหมายถึงใครก็ตามที่ยังคงต้องอาศัยอากาศและน้ำบริสุทธิ์สำหรับการดำรงชีพ และมากไปกว่านั้นนั่นก็คือความพยายามในการเข้าใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับในการที่จะเปิดพื้นที่ในหัวใจยอมรับความแตกต่างและรับฟังความเดือดร้อนของผู้คนร่วมแผ่นดิน
ผมไม่ได้สู้เพื่อผมแล้วตอนนี้ผมสู้เพื่อจิตวิญญาณของธรรมชาติตรงนั้นคือตรงนั้นน่ะมาเป็นแรงให้
อืม
ให้มาต่อสู้
อืม
ถ้าเอาคนธรรมดา เช่น ผมมาแล้วได้อะไร ได้อะไรแล้วก็ได้เงินได้ทองได้คุ้มค่าไหมตรงนี้นี่คงจะทำอย่างนี้ไม่ไหว
อืมอืม
แต่ที่มาเนี่ยเพราะมันทำเพื่อ จิตวิญญาณที่ มันลึกกว่านั้นอ่ะอีกตัวหนึ่งแล้วก็ตรงนั้นอ่ะเป็นแรงบันดาลใจพวกเราที่มากันนี้ได้
อืม ครับ อืม
แต่ถ้าเอาใจมนุษย์ว่าเนื้อหนังมาสาว่านี่คงแพ้ไปแล้ว
อืม
แต่ตรงนั้นต่างหากถึงแม้ผมจะตายไปแต่ตรงนั้นมันก็ไม่แพ้ไงตรงนั้นมันก็เป็นความดีก็ยังอยู่ที่นั่น
อา วันนี้เป็นวันสุดท้ายสำหรับการเดินทางแล้วนะครับ พฤกำลังจะกลับบ้าน กลับไปพบครอบครัวของพฤและคงนำเรื่องราวระหว่างทางนั้นไปเล่าให้กับครอบครัวของตนเองฟัง การเดินทางของพฤสิ้นสุดลงแล้วครับ แต่ยังไม่มีใครรู้ว่าการเดินทางของพรบป่าชุมชน เพื่อให้ชุมชนได้มีสิทธิในการดูแลทรัพยากรธรรมชาติร่วมกันนั้น จะต้องใช้เวลาเดินทางอีกยาวไกลสักแค่ไหน
การจะให้ได้มาซึ่งกฎหมายป่าชุมชนฉบับประชาชนคงจะไม่สามารถอาศัยแต่เรี่ยวแรงของคนอยู่ป่าแต่เพียงลำพังหากต้องอาศัยเรี่ยวแรงของคนทุกสาขาอาชีพทุกระดับชั้นเพราะว่าหน้าที่ในการดูแลทรัพยากรป่าไม้ไม่ใช่หน้าที่ของหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งแต่เป็นหน้าที่ของคนทั้งประเทศถ้าท่านผู้ชมเชื่อและศรัทธาในพลังภาคประชาชนและต้องการเป็นส่วนหนึ่งที่ร่วมสนับสนุนพรบป่าชุมชนเพื่อร่วมกันพลิกหน้าประวัติศาสตร์การดูแลจัดการทรัพยากรป่าไม้ของเมืองไทยก็สามารถลงชื่อได้ที่เว็บไซต์ตามที่ปรากฏอยู่บนจอในขณะนี้ครับ
นี่คือแนนซี่ นี่ก็คือแนนซี่ นี่ก็แนนซี่ แนนซี่ คนหลงชีวิต คนค้นคนอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ สี่ทุ่มทางโมเดิร์นไนน์ทีวี